นายต้องไปอยู่กับแมนยูนะโอ้โหทางด้านของเอียนไรท์ตำนานของอาร์เซนอลครับออกปากแนะนำให้แฮร์รี่เคนย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เองไปเลยแฮร์รี่เคนเองไปให้ได้โอ้โห เราต้องบอกว่าอนาคตของแฮร์รี่เคนกำลังเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองนะครับเมื่อเขายังเหลือสัญญากับสเปอร์อีกแค่ปีเดียวเท่านั้นครับ เชื่อกันว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยคือเป้าหมายหลักของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ดูเหมือนว่าสเปอร์ครับจะไม่ต้องการขายดาวยิงคนสำคัญให้กับทีมร่วมลีกก็คือในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไม่อยากจะขายให้ใครเลย แล้วเองก็ตามครับเอียนไรท์เนี่ยมองว่าแฮร์รี่เคนควรย้ายไปอยู่ในโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งจะทำให้แมนยูกลายเป็นทีมที่พร้อมสำหรับการท้าชิงตำแหน่งแชมป์เรามาฟังสิ่งที่ตำนานอย่างเอียนไรท์ได้พูดผ่าน Kelly and Righty Show หน่อยเขาบอกว่า ในฤดูกาลนี้เนี่ยแมนยูทำคะแนนได้มากกว่าฤดูกาลก่อน17แต้ม หากมีแฮร์รี่เคนอยู่ในทีมแล้วก็พวกเขาจะใกล้อะไรบางอย่างมากๆพวกเขาจะใกล้เคียงกับการท้าชิงพวกเขาจะทุ่มเงินเพื่อแข้งที่ใช่ หากผมเป็นแฮร์รี่เคนเนี่ยและต้องตัดสินใจในช่วงซัมเมอร์นี้ผมคงเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือตอนนี้แมนยูอยู่ใน UCL และพวกเขาจะสร้างความแตกต่างที่นั่นได้ หากมีแฮร์รี่เคนและนักเตะบางคนที่เสริมทัพเข้ามาใหม่ แมนยูจะเป็นอีกทีมที่พร้อมและน่ากลัวมากๆเลยโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เอียนไรท์ครับแนะนำให้แฮร์รี่เคนครับไปลงหลุมผีซะนะฮะเคนไปลงหลุมผีเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะแมนยูเหมาะกับเองมากที่สุดแล้วนะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษคนนี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแฮร์รี่เคนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปรุ่นจัดไปเยอะๆเยอะๆเลยครับผม